สวัสดีค่ะ สวัสดีจากช่องเสือใหญ่ชาแนลค่ะ วันนี้แม่ดอลล่าจะพาเพื่อนๆมาดูไม้ใบสวยๆ สีสันสดใสที่แม่ดอลล่าปลูกไว้นะคะ ใบคล้ายใบเมเปิล ใบแก่เขาจะสีส้มอมแดง สวยงามจริงๆค่ะ ต้นนี้ชื่อ ชบาเมเปิล ชบาเมเปิลที่แม่ดอลล่าปลูกจะเพาะด้วยเมล็ดนะคะ ที่แม่ดอลล่าเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ การเพาะด้วยเมล็ดของชบาเมเปิลนี่อัตราการงอกสูงมากเลยนะคะ งอกง่ายโตเร็ว แล้วก็ดอกสวยด้วยค่ะ ดอกชบาเมเปิลจะบานช่วงเช้าๆนะคะ สายมาก็หุบแล้ว ต้นชบาเมเปิลต้นนี้ที่แม่ดอลล่าปลูก อายุประมาณ 4 เดือนนะคะ สูงท่วมหัวแล้วค่ะ ต้นนี้แม่ดอลล่าปลูกไว้ในกระถางนะคะ ชบาเมเปิลเป็นไม้ที่ชอบแดดจัด ยิ่งแดดจัดสีใบเขายิ่งสวยนะคะ ลำต้นเขาก็สวยก็คือลำต้นก็ออกสีแดง ใบอ่อนเขาจะออกสีแดงอมม่วงนะคะ ใบแก่จะกลายเป็นสีส้ม อมแดง สวยงามจริงๆค่ะ ต้นชบาเมเปิลจะออกดอกตลอดทั้งปีนะคะ ต้นที่แม่ดอลล่าปลูกไว้ จะเริ่มออกดอกก็คงประมาณปลายฝนต้นหนาว ดอกของชบาเมเปิล ก็สามารถที่จะเก็บมาตากแห้ง หรือว่าเก็บดอกสดนี้มาชงชาได้ ดอกแห้งก็มาต้มเหมือนน้ำกระเจี๊ยบแดงนะคะ สีสันสดใส กินเพื่อบำรุงร่างกายนะคะ เหมาะสำหรับสุภาพสตรีนะคะ บำรุงเลือดลมให้ เลือดลม เป็นปกตินะคะ ใบของชบาเมเปิลนำมา ทำสลัดได้นะคะ ประกอบกับสลัดต่างๆ หรือว่าเก็บใบแก่มาชงชาได้ค่ะ ด้วยใบที่สีสันสดใสนะคะ จะมี สารที่ต้านอนุมูลอิสระอยู่เยอะ ชบาเมเปิลเป็นไม้พุ่มสูง สูงได้ถึง 2 เมตรนะคะ สามารถที่จะปลูกเป็นแนวรั้วได้ค่ะ แนวรั้วสวยๆนะคะ แมลงศัตรูพืชก็ไม่ค่อยมี แต่ที่ชอบมาเกาะ ชบาเมเปิลก็คือเพลี้ยแป้งหรือว่าเพลี้ยไฟนะคะ ถ้าเพลี้ยตัวนี้มาเกาะกิ่งชบาเมเปิล กิ่งนั้นจะเหี่ยวไปเลยค่ะ ฉะนั้นเราก็ต้องคอยดูว่ามีเพลี้ยมาเกาะหรือเปล่า ถ้ามีเพลี้ยมาเกาะก็ต้องเด็ดกิ่งนั้นน่ะทิ้งเลยค่ะ สำหรับแม่ดอลล่านะคะ บางคนเขาก็ใช้น้ำยาหมักยาสูบนะคะพ่น ต้นที่แม่ดอลล่าปลูกคือปลูกต้นนี้ปลูกใส่ถุงดำนะคะ ปลูกง่ายมาก โตเร็วมากค่ะ ปลูกใส่ถุงดำไว้ ต้นกล้าของชบาเมเปิลของแม่ดอลล่าชุดนี้มีเยอะพอสมควร แม่ดอลล่าก็เลย ปลูกลงกระถาง ปลูกใส่ถุงดำ แล้วก็เอาไปปลูกลงดิน เดี๋ยวแม่ดอลล่าจะพาไปดูนะคะ ต้นที่แม่ดอลล่าปลูกลงดิน สีสันเขาจะ เหมือนปลูกในกระถางหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ชบาเมเปิลต้นนี้แม่ดอลล่าปลูกลงดินนะคะ ต้นนี้จะได้รับแสงแดดประมาณ 3 ชั่วโมงต่อวัน สีเขาก็เลยไม่ออกสีสันแบบจัดๆนะคะ ออกสีม่วงไปเลย โตช้ากว่าปลูกในกระถางนะคะ ด้วยความที่เขาได้รับแสงแดดน้อย การปลูกชบาเมเปิลเนี่ย ดินที่ปลูกจะต้องเป็นดินร่วนปนทรายนะคะ น้ำไม่ขัง แล้วก็แสงแดดต้องจัดตลอดวัน สีสันใบเขาถึงจะสวย ต้นนี้จะได้รับแสงแดดทั้งวันนะคะ แม่ดอลล่าก็จะเก็บใบแก่ไปชงชา ชาของใบชบาเมเปิลจะออกรสเปรี้ยวค่ะ เปรี้ยวนิดๆนะคะ อร่อยค่ะ นะคะ มุมนี้แม่ดอลล่าก็ปลูกไว้2ต้น ใต้ต้นแคนะคะ ก็ได้แดดประมาณครึ่งวัน เขาจะต้นไม่สูงมากนะคะ แล้วก็สีเขาก็ จะออกม่วง แต่ว่าเขาก็แตกยอดแตกกิ่งได้เยอะ ทรงพุ่มต้นนี้น่าจะเป็นทรงพุ่มเตี้ยนะคะ เห็นไหมคะนี่ค่ะ แขนงกิ่งของเขา จะออกทุกตาทุกข้อเลยค่ะ ต้นนี้ก็เหมือนกันค่ะ ใบแก่ของเขาสีสวยมากนะคะ วันนี้แม่ดอลล่าเก็บใบแก่ของใบชบาเมเปิลได้เยอะพอสมควร ส่วนมุมนี้แม่ดอลล่าก็จะปลูกแซมๆไปกับ ดอกไม้ต่างๆนะคะ เพราะว่าอายุของชบาเมเปิลจะมีอายุยืนยาวกว่าดอกไม้ที่แม่ดอลล่าปลูกไว้ เมื่อดอกไม้ก็คือประเภทดอกบานชื่นนะคะ เขาตายไป ต้นชบาเมเปิลนี่ก็จะแตก แขนงออกมาเป็นทรงพุ่มใหญ่ได้ ตอนนี้ก็เหมือนให้เป็นพี่เลี้ยงกันและกันนะคะ การดูแลและการบำรุงต้นชบาเมเปิล แม่ดอลล่าจะให้น้ำวันละครั้ง แล้วก็ จะ โรยปุ๋ยคอกรอบโคนต้นชบาเมเปิลเดือนละ1ครั้งนะคะ ก็ทำเป็นรอบๆอย่างนี้ ส่วนในกระถาง ก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ แต่ก็มีการพรวนดินบ้างนะคะ ก่อนที่จะใส่ปุ๋ยคอก ประมาณ ปลายฝนต้นหนาวนะคะ ช่วงเดือนพฤศจิกายน แม่ดอลล่าจะเริ่มให้ฮอร์โมนนมสด กับต้นชบาเมเปิลเพื่อบำรุงต้นเขาให้พร้อม ที่จะออกดอก ชบาเมเปิลเป็นต้นไม้ที่ให้ ใบ ลำต้น ดอกที่สวยงามค่ะ เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายโตเร็ว เพื่อนๆสามารถที่จะซื้อหามาปลูกกันได้นะคะ ราคาก็เริ่มต้นตั้งแต่หลักสิบ หลักร้อยนะคะ ตามร้านต้นไม้ทั่วๆไปค่ะ การขยายพันธุ์ของชบาเมเปิลทำได้3วิธีนะคะ 1 คือเพาะเมล็ด 2 คือปักชำกิ่งลงดิน 3 คือปักชำกิ่งลงน้ำ ก็เลือกวิธีตามที่เพื่อนๆถนัดเลยค่ะนะคะ ไม้ใบที่สวย ต้นไม้ที่ออกดอก ได้สวย แม่ดอลล่าแนะนำเลยค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือชบาเมเปิลนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่แวะเข้ามาชมคลิป ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ